ใช่ค่ะได้ถึงห้า
สี่ เราไปรุ่นรับอีก ได้เป็นส่วนลด
สวัสดีค่ะ ฟังเอาเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยนะคะ ต้องเอาไปนี่ลองไปเหน็บเอวอยู่ดิ
น่า เยอะ
ได้ยิน อันนี้ได้ยิน อันนี้ได้ยิน อันนู้นไม่ได้ยิน เน็ตเตะละ
เอานี้ไป มีคนโทรเข้ามาจองเลยนะ
จองหน้าไลฟ์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเอ็มกับน้องแป้งนะครับ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสอง
เปลี่ยนไมค์ของ
นะครับ
ตัวโน้นตัวของ
ตัวของพี่มนต์
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไมค์กันแป๊บนึงนะคะ โอเคมา
ก็อยู่กันที่ฟอร์ดสุขุมวิทหกสิบสอง นะครับกับพวกเราเซลล์ทีม เอ สอง นั่นเองนะครับ ก็มาโชว์รูมง่ายมากๆเลยนะ จะมาจาก บี ที เอส ก็ได้นะครับ บี ทีเอส
ใช่ค่ะ
จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ด้านหน้าเรานั่นเองนะครับ ลง บี ที เอส ปุ๊บ เจอปั๊มบางจากเดินเข้ามานิดเดียวนะครับได้เลยหรือใครมา
ใช่ค่ะ ลงสถานีบางจากได้เลยอืม
อ่าใครมาทางทางด่วนก็อยู่ด้านหลังเราแบบนี้ ลงทางด่วนปุ๊บ อยู่ทางขวามือนะครับเจอเลยนะครับ
เจอเลยค่ะ ทางสะดวกมาก
ใช่แล้วนะครับ มา ทดลองขับก็ได้นะวันนี้นะครับ เพราะว่ารถน้อยๆนะครับ ชิวๆเลยนะ
ๆใช่ค่ะได้ลองถนนจริงด้วย
นะครับ ใช่ มีรถโชว์บนโชว์รูมเยอะแยะมากมาย อย่างด้านหลังเราเนี่ยก็จะมี Raptor นะครับ แล้วก็เป็นตัว Open Cab แล้วก็ยังมีตัว Everest อีกนะครับ มี สาม รุ่น แล้วก็ด้านหน้ามีรถแต่งโชว์ด้วยนะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ โอ้แท็กเพื่อนๆเยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาแจกของกันเนาะ
โอ้โห ขอบคุณครับ เยอะมากจริงๆขอบคุณครับ เพราะวันนี้มีของแจกด้วย ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มโปรโมชั่นกันเลยดีกว่า
ครับผม
อ่าอย่างแรกเลยนะคะตามที่อ่ะเห็นเลื่อนๆอยู่ด้านบนเลยนะคะทุกค่นว่า
อาโปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุด สองแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ
ใช
ที่อยู่ด้าน่บนเรา
ค่ะอ่าบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจะเป็น
รุ่น Wildtrak
Ranger Wildtrak
นั่นเองนะครับ
แล้วก็เป็นแบบตัวท็อปๆเลยขับสี่เลยนะคะ
ใช่ครับ
นี่
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนลดสูงถึง
ใช่
สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อ่า ก็จะมีตอนนี้จะเป็นคันสีส้มนั่นเองนะครับ สีส้มกับสีเหลืองเนาะ
ใช่ค่ะ
เหลือแค่อย่างละหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ
เหลือแค่อย่างละหนึ่งคันแล้วไปไวมากๆก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็จองกันเข้ามานะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว นี่นะครับโปรนี้
นี่โชว์โชว์เลยค่ะโปรแบบนี้เลยนี
นะครับ
่
ก็คือราคารถเดิมๆเนี่ยหนึ่ง
นะคะ
หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ ตัวใหญ่ๆนั่น
อือฮึ
นะครับ ก็จะมีบวกสีเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเนาะ แล้วก็เป็น ออฟเซ็ต ที่เป็นตัวกันกระแทกด้านล่างเนี่ยอีก ห้าพัน นะครับ ก็เลยรวมเป็น หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน อ่า
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าอ่ะเราอยากใช้เงินน้อยๆอะไรประมาณนี้เนอะอยากได้เงินหมุนก็แนะนำเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งด้วยตัวโปรโมชั่นนี้ก็คือเราจะสามารถใช้เงินออกรถน้อยๆมาออกรถได้นะคะอยู่ที่หกหมื่นเก้าพัน
ครับ ครับ อ่า อ่า ออกรถน้อยเพราะเราจะได้ไม่ต้องกำเงินก้อนมาลงครั้งแรกเนาะ
ใช่นี่หกหมื่นเก้าพันตามตามรูปที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จะเป็นตัวรุ่น Wildtrak ที่ราคาหนึ่งล้านแปดแสนเก้าพันเนาะตัวนี้นะครับ
ที่มันไม่ได้ยินโอ เค
หรือว่าอยากได้เป็นตัว
มันยังไม่ขึ้น
ก็ได้ส่วนลดสอง
สวัสดีค่ะ
Wildtrak กับสีนั่นเองนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สีเหลือง
หนูเช็คแล้ว
ส้ม ได้ที่กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าโปรโมชั่นดีมากๆก็
ใช่แล้ว
ได้ไหมได้ยินปะอันนี้ได้ยินไหม
อย่าลืมกด
อ่าถ้าอยากแนะนำตอนนี้นะครับก็จะมีรุ่น
พี่ไม่ได้เปิด
Ranger Raptor นั่นเองตัว Raptor เนี่ยจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับก็จะเป็นคันสีดำเนาะตัวนี้ส่วนลดสูงถึง
ได้ยิน เออสมองขึ้นได้ยิน สวัสดีค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยนะครับ
โอ้ ไม่ได้ยินอะไรเลย
ส่วนลดเยอะมากๆแล้วก็ราคาค่ะเข้าถึง
ท้ายมันเสียหรือเปล่า
ใช่
มันไม่ได้เสียนะ
คือถามมาเยอะมากๆนะครับที่ลงไว้เนี่ยก็น่าจะเกือบสองร้อยคนได้แล้ว
มันพังแล้วเหรอ
แอดมินมีกิจกรรมเรื่องนี้ด้วย
ไม่พังของหนูใช่ไหมอืม
แล้วก็ลดแบบอีกให้
มันต้องตั้งไหนให้มันขึ้น
ใช่
อาจจะแบบว่า
ไมโครโฟนเลย
ออกไวนิดนึง
เมื่อวานเห็นตะเปาตั้งไว้
ใช่
อ่า
แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเอ็กซ์
ไม่ปกติมันไม่ได้ตั้งอะไรนะ
แอล Plus เนี่ย Open Cab แล้วก็มีส่วนลดสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ
เหมือนมันให้เปิดเหมือนมันให้เปิดอะไรสักอย่าง
อ่าแล้วก็รุ่นเอ็กซ์ แอล ที เนี่ยตอนนี้ก็มีส่วนลดสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น
เห็นเปาเปิดให้นะ
บาทยังเหลืออยู่นะสำหรับ เอ็กซ์ แอลทีเกียร์ธรรมดาสี่
ที่เมื่อวานที่ว่าเขาไม่ได้เปิดลำไมค์อ่ะ
ประตูนะครับ
นะคะเผื่อบางคนอยากได้สี่ประตูไปใช้งานนะบางคนชอบแบบว่ากระบะ
มันมัน อันนั้นมันทำในคอม
อ่า
เกียร์ manual
ป่ะเดี๋ยว
ใช่แล้ว
อะไรแบบนี้เนอะ
เวลาขึ้นเขาลงเขาต้องการแรงบิดแบบสับเกียร์ไปขับมันๆเนี่ยต้องเป็นเกียร์ manual เลยนะครับยังพอมีอยู่นะ
ลองปิดแล้วก็เปิดใหม่ดิ
ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยเขาเลิกผลิตไปแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้หารถไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องขึ้นมาเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เพราะ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ ก็แนะนำเป็นรุ่นเกียร์ เอ็กซ์ แอล ที เนาะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ยังพอมีอยู่นะ คุณพายุบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณครับคุณพายุ
ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเรามีกิจกรรมแจกของกันด้วยแต่ว่าขอแค่ว่าขึ้นเป็นผู้แชร์ให้เราหน่อยละกันเนาะช่วยกันแชร์ไลฟ์นะคะ
ครับผม
แล้วก็รับของรางวัลไปเลย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยค่ะ
ใช่แล้ว เราจะแจกออเดอร์ก่อนไหมสักหนึ่งชิ้น
เราแจกออเดอร์กันสักหนึ่งชิ้นก่อนละกันเนอะแล้วก็เดี๋ยวท้ายไลฟ์อีกหนึ่งชิ้น
ออ ชิ้นหนึ่งเลย ครับผมมา
อ่ะพี่เอ็มเลือกเลย วันนี้แจกอะไรก่อน
ชอบสีอะไรสีฟ้าแล้วกันสีฟ้าฟอร์ด
อ่ะ สี
ไม่เปิดอยู่
สีฟ้าบอด
เมื่อกี้ตัวอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องน่ารักมากเลยนะ
น่าจะเป็น ตุ๊กตาหมีนะคะทุกคน
เป็นเหมือนผ้านะครับ
มันไม่ได้ยิน
ผ้าอเนกประสงค์นะครับที่
แป้งหยิบพัดลม
มีแบบ
เออ
พับๆเป็นตัวน้องน้องน้องหมีนะครับน่ารักมากเดี๋ยวเราจะแจกอันนี้เป็นออเดอร์ก่อนนะ ไลน์นี้นะครับถ้าใครพร้อมแล้วฝากกดหนึ่งให้หน่อยนะครับดันหนึ่งมาเลยครับดันหนึ่งมาเลย
อ่าคุณฟิวบอกลุ้นลุ้นลุ้น
คุณปอป่านแชร์แล้วขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราแจกกันหนึ่งรางวัลก่อนนะหนึ่งรางวัลก่อนหมีคุณเตยบอกว่าหมีใช่
หมีเนาะ
น่าจะเป็นหมีนะ
มีลูกกระตากับโบด้วยนะ
ใครพร้อมเล่นแล้วดันหนึ่งมาให้หน่อย
ตัวอะไรน่ารักจังคุณคุณสวิตบอก
อ่าใครพร้อมเล่นแล้วดันหนึ่งมาเลย
ขอติดช้าๆหน่อยได้ครับได้ครับ
ไป TikTok ดีกว่า ไม่ติด
ตัวอะไรน่ารักจัง
งั้นจบแล้วกันนะ
นี่นะให้ดูใกล้ๆ